เคลื่อนไหวแล้วแพทริค อนันดาจ่อฟ้องหลังเจอมรสุมแฟนเก่าแฉยับ แพทริค อนันดาร่ายยาวหลังเจอมรสุมแฟนเก่าเปิดฉากแฉยับไม่ไหว ถูกบางคนคุกคามปลุกปั่นในรอบ ห้า เดือน เดินหน้าจ่อฟ้อง ขอใช้กฎหมายตอบความจริงยังไม่จบลงง่ายๆสำหรับประเด็นร้อนของแพทริค อนันดา ศิลปินหนุ่มมากความสามารถที่เจอมรสุมแฟนเก่าถึงสองคนด้วยกัน ออกมาร่ายยาวถึงความสัมพันธ์ มีการกล่าวอ้างว่าถูกนักร้องหนุ่มทำร้ายร่างกายจนต้องเข้าโรงพยาบาล ซึ่งก่อนหน้านี้เคยออกมาชี้แจงแล้วครั้งหนึ่งว่าเป็นแฟนสาวจริง จบลงไม่ค่อยดี แต่ไม่เคยทำร้ายร่างกายอย่างแน่นอน และล่าสุดก็ได้เคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story ด้วยข้อความถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยสตอรี่แรกเป็นการกล่าวถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา เป็นประเด็นร้อนตลอด ห้า เดือนที่ผ่านมา ทำให้แพทริกได้รับผลกระทบ ถูกคุกคามจากหลายช่องทาง มีการปลุกปั่นให้เข้าใจผิด จึงเตรียมรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พร้อมกันนี้ก็ยังมีการชี้แจงต่ออีกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปตามเรื่องราวที่ถูกเล่าออกไป เรื่องของคนสองคนมีอะไรมากกว่านั้น อีกทั้งยังได้กล่าวขอโทษและขอบคุณคนรอบข้างและแฟนเพลงที่คอยให้กำลังใจเสมอมา